มาค่ะพี่น้องจ๋าพ้อกันอีกแล้วค่ะกับสาวอีสานเนาะ บัดนี้สิมา เอาเสื้อซาฟารีมาให้เบิ่งค่ะ อันนี้คุณแม่นงลักษณ์นะคะ คุณแม่นงลักษณ์เนตรนินค่ะ จังหวัดพิจิตรนะคะ จังหวัดพิจิตรค่ะ คุณแม่น่ารักมาก สั่งเสื้อกั๊กเสื้อโปโลไปแล้วนะคะ แล้วก็หมวกเนาะ แล้วก็อยากได้เสื้อซาฟารีแต่แต่นะคะซาฟารีสีเทาอสมเนี่ยค่ะ จะบอกว่าผ้าตัวนี้ดีมากเลยนะคะ เลือกผ้าอย่างดีให้ลูกค้าเลย ผ้าทิ้งตัวอยู่ทรงสวยนะคะ ผ้าตัวนี้รับรองหาซื้อที่ไหนไม่ได้ มีที่นี่ที่เดียวร้านปายฟีฟ่านะคะ ทิ้งตัวใส่สบายแล้วก็เย็นนะคะ ผ้าตัวนี้ใส่แล้วไม่ร้อนนะ สั่งพิเศษมาคือแม่ขอเป็นเสื้อแขนยาวได้ไหมซาฟารีเสื้อแขนยาว ทางร้านก็บอกว่าได้ค่ะ คุณแม่ขาจัดให้เลยเนาะคุณแม่นงรักน่ารักมากเลยค่ะโทรโทรมาสั่งแล้วก็บอกว่าให้เอาคอเชิ้ตให้แม่นะ ก็ทำคอเชิ้ตให้เรียบร้อยนะคะนี่เป็นคอเชิ้ตนะ คอเชิ้ตค่ะ แล้วก็แขนยาว อันนี้คุณแม่วัดไซส์มาให้เลยว่าเอาแขนยาวแค่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นแขนปล่อยนะ ใส่สบายๆเนาะเป็นแขนปล่อยค่ะ อสม ก็จะปักโลโก้บนนะคะ มีกระเป๋าบนแล้วกระเป๋าล่างสองใบนะคะ กระเป๋าล่างสองใบ อันนี้เป็นซาฟารี เพราะว่าส่วนมากจะเป็นเสื้อแขนสั้นเนาะ แต่อันนี้คุณแม่นงรักค่ะ สั่งแขนยาวเข้ามาเลยทางร้านก็จัดให้เลยนะคะ เป็นแขนยาว ก็สวยไปอีกแบบนะคะ แล้วก็ใส่สบายไม่ร้อนด้วยอันนี้เนาะ เวลาใส่ออกอ่าไปอยู่อยู่ประจำตำแหน่งเนาะ ไปอยู่ด่านอย่างเงี้ยค่ะ อันข้างหลังก็จะเป็นแหวกหลังนะคะ เป็นแหวกหลังใส่สบายค่ะ รับรองว่าใส่สบายเนาะ อันนี้คุณแม่บอกเอาทรงตรง คุณแม่ใส่ไซส์ สี่สิบหก นะคะ คือ เอ็กซ์ แอล ค่ะ เอ็กซ์ แอล สี่สิบหก แต่ความยาวเสื้อนี้คุณแม่เอาแค่ ยี่สิบห้า นะคะ เอาแค่ ยี่สิบห้า แล้วแขนคุณแม่ก็เอาแค่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ ถ้าลูกค้า fix เข้ามาว่าอยากได้ตัวเสื้อยาวเท่าไหร่ แขนยาวเท่าไหร่ เวลารับเสื้อไปใส่แล้วจะพอดีตัวออกมาจะสวยใส่สบายค่ะ จะไม่ยาวไม่ลุ่มล่ามเนาะ ถ้าเอาตามไซส์หน้าอกเสื้อก็จะยาวไป ถ้าไซส์มาตรฐานทั่วไปเนาะ แต่ว่าถ้าลูกค้าสั่งเข้ามาร้านปายฟีฟ่าเนี่ยค่ะ ทางร้านจัดให้เลยค่ะ ผ้าอย่างดีเลยนะ อันนี้ผ้าอย่างดี กระเป๋าก็ตีเกล็ดให้สวยงามค่ะเนาะ รับรองว่าฝีมือปานีตค่ะเนาะ รายละเอียดมีทุกทุกทุกขณะที่เย็บเลยเนาะ เราจะให้รายละเอียดให้ลูกค้าใส่แล้วดูดีใส่แล้วสวยใส่แล้วชอบไหม เนื้อผ้าเราก็ เฉพาะของร้านนะคะ เนื้อผ้าทิ้งตัวดีดูได้เลยค่ะ เป็นสีอสมเลยนะคะ นี่สีเทาเลยค่ะ เสนองานไปหลายที่เหมือนกันนะคะ ก็ลูกค้าก็ตอบรับดี แล้วก็ส่งให้ลูกค้าหลายรายแล้วนะคะ ทั้งแขนสั้น มีแขนสั้นนะคะซาฟารีทั้งหญิงและชายค่ะ ผู้หญิงอยากเข้ารูปก็ได้ ผู้ชาย ผู้ชายจะเป็นทรงตรงนะคะ ผู้หญิงเข้ารูปค่ะ จะเป็นแขนแขนสั้นหรือแขนยาวทางร้านก็ตัดให้หมดนะคะ ก็เลยเอาเสื้อซาฟารีค่ะเนาะสีเทาอสมสวยงามมากเลยค่ะ บอกเลยนะสวยผ้าดีดูผ้าเดี๋ยวความดิ้นค่ะ ดูความดิ้นของผ้านะคะ ทิ้งตัวได้ดีมากเลยนี่ใส่แล้วเย็นค่ะ ไม่ร้อนรับรองเลยเนาะสวยค่ะ ตัวนี้ก็จะส่งให้แล้วค่ะ คุณแม่นงรักเนาะจังหวัดพิจิตรนี่เองค่ะ ใกล้ๆกันเนาะไปแล้วเด้อค่ะ ไปแล้วส่งให้ลูกค้าแล้วค่ะ